สวัสดีค่ะ
ดีครับ
วันนี้นะคะเราจะไปหาคุณยายนะคะ ที่จังหวัดบุรีรัมย์แต่ก่อนที่เราจะไปที่ที่จังหวัดบุรีรัมย์นะคะ เราก็จะแวะเที่ยวที่เขาใหญ่กันนะคะ เราจะไปที่ทุ่งดอกทานตะวันที่ชื่อว่าเออ
อะไร <laughs> ชื่ออะไรจำไม่ได้
กันฟลาเวอร์
อ้าวไม่ใช่แล้ว
ชื่อว่าอะไรอะ
ฮะ อะไรชื่ออะไรแม่เขาบอกไล่อะไรนะไร่มณีศรอะไรสักอย่าง
ฮอกไกโดฟาร์ม ไล่มณีศรนะคะ
ใช่ไหม
ทุกคนขออนุญาตนะคะเอ้ยขอ
ยังไงวันนี้อากาศเย็นไหม
ขอโทษนะคะที่จำไม่ได้
อากาศเย็นไหมวันนี้ยายหนาวไหม
เย็นแบบหนาว
หนาว
โดนเสื้อไหมเนี่ยกินอะไรครับเนี่ย
อืม
เนี่ยเห็นไหมเนี่ยโดนเสื้อแล้ว
ไม่เหลือนะคะ
<laughs> ไงโดนเสื้อแล้วยาย โอเคเดี๋ยวว่าเราไปแวะที่ไหนก็จะ
โอ้โหที่เรา โอ้
ถ่ายให้ดูกันนะครั
ดูนะคะ
บ
ฮะละมาถึงแล้วเอออันนี้ซีเข็ดไม่เน้นกันเลย
มาถึงยังถึงที่ไหนครับ <laughs> อะไร Secret ไม่เน้นกำไร <laughs> Secret Flower เหรอ ไปซื้อ ตั๋วเข้าชมสวนดอกไม้ Secret โอเคครับเรามาถึงกันแล้วครับ Secret Flower นะครับ
หลอกทางตะวันนะมั้ง
โอเคครับมาถึงกันแล้ว
มีดอกทานตะวันด้วยนะ
ไหนอะ
ไม่รู้มันเห็นป้ายเขาบอก
ไม่
เหรอ
ไม่ใส่อ่ะ
โอเค
นั่นไง นั่นไงเจอแล้ว
เดี๋ยวเอาสิไม่ใส่
โอเคนี่คือซุ้มทางเข้าเดี๋ยวเข้าไปดูว่าข้างในโอ้นู่นไงเขามีจัดเป็นชั้นเลยดอกไม้นู่นไงข้างในเห็นไหม โอเค ชมกันเลยครับ
สมมติคำว่า secret มากๆค่ะ
ทำไมเธอไม่ไปนอนนะหรอ
ต้องมีใครที่รู้เท่านั้นนะคะว่า secret อยู่ที่ไหนเท่านั้นถึงจะมาได้นะคะ แต่ถ้าแบบไม่รู้อะไรเลยนะคะทุกคน
ทำไมไม่รู้อะไรเลยคืออะไร
ก็จะ ก็มันจะมีแบบ secret นะคะแต่ทุ่งดอกไม้ที่ secret
<laughs> อ้าวยายทำไมไม่ใส่เสื้อ
เอ่ม
มาก
ใส่เสื้อดิ เร็ว
จะไปตรงนั้นน่ะ
หอบเสื้อทำไมอ่ะอากาศเย็น
ไปดูกันเลย
กี่องศาเนี่ย ยี่สิบองศา
ยี่สิบองศาจิ๊บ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 
กำลังเย็นสบาย
นี่สีเขียวเป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะนึกว่า
โอเคเดี๋ยวไปดูว่าเป็นยังไงกัน
ดูทุกคนตรงนี้สวยมาก
ตอนนี้คนยังไม่เยอะนะเรามาถึงกี่โมงอ่ะสิบโมง
สิบโมงเอง
คนมีเพิ่งมีรถมาแค่ สองคันเอง
ทุกคนดูสิสวยทุกอันเลยนะคนดูสิเป็นขั้น
เมื่อกี้ไปแวะที่ฮอกไกโดโอ้โหคนเยอะมาก
คนเยอะมากเราเลยตัดสินใจไม่ไปแล้วนะคะ เลยมา
<laughs>
Secret แทน
อืมตรงนี้ Secret คนน้อย ดูครับ เด็กสองคนนี้ <laughs> ไหนก่อนครับ ไปทางนี้ก่อนไหม
ไปทางนี้ก่อนดีกว่า
ฮะ
ไม่เอานี้ก่อน
ไปทางไหนอะ
จะนอน
สีม่วงนี่เหรอ ด้านหน้านี้เลยเหรอ อ่า
ไม่ไปไหนก็ไป
ชมบรรยากาศ
ยังมีชิงช้า
เดี๋ยวพ่อไม่ให้เงินร้อยหนึ่ง
<laughs>
มีคนนั่งอยู่
อือหือ ดอกอะไรเนี่ย
ดอกลาเวน
ดอกกะเพราเปล่า
ดอกลาเวนเดอร์
ทำไมมันเหมือนต้นกะเพราเลยอะ <laughs> เก็บใบไปผัดกะเพรา เฮ้ยเหมือนต้นกะเพรามากเลยนะ
พ่อค่ะให้หนูหน่อยเดี๋ยว
ฮะ
เฮ้ย
เฮ้ยต้นแมงลักเหรอเธอ ทำไมมันเหมือนมากเลยดูดิ
พ่อมานี่หน่อย
<laughs>
พ่อ
อ่าเจ๊ไปไหนอะ มาถ่ายรูปดิ
นี่นะคะทุกคนเขาก็ถ่ายรูปให้กันนะคะ ไม่สนใจถ่ายคลิปกันเลย นะคะ เราต้อง เดิน เดินไปนะคะ เพื่อให้เห็นเขาทั้งสองค่ะทุกคน เลมันต้องฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆนะคะ ทุกคนนะดูดิ ดอกไม้เต็มเลย ทุกคนดอกอะดอกลาเวนเดอร์นะคะ สวยมากมีสองสีนะ ขออภัยถ้าถือกล้องไม่นิ่งนะทุกคน นี่นะคะน้องหยวนไอไหม เราชอบเรียกว่าหยวนไอ อุ้ย น้องผึ้งค่ะน้องผึ้ง น้องหยวนไอเขามาแล้วนะคะทุกคนเห็นไหม
ซูมหน้าแม่
เขาถ่ายคู่แม่ เชียร์ทุกคนแล้วดูผลงานเขาถ่ายทุเรศมากค่ะทุก ผลงานน้องหยวนไอเขาถ่ายไม่สวยเลย
ยังอย่าอย่าเพิ่ง อย่าเพิ่ง
บ๊ายบายตอนนี้นะคะเรามาถึงโซนไหนอะ มันมีโซนนะทุกคน
สกาย
มี sky wall toilet ถ้าเธอชอบเขา
วอล์ก ฮะ
ถ้าเธอชอบเขา flower ก็คาเฟ่ มาตอนนี้เราจะไปไหนกัน เราจะไปที่ตรงนี้นะคะ ที่ มีเบาะนะคะ ให้นั่งนะคะนะคะ นี่ดอกไม้สวยมาก นี่ค่ะ ตอนเล็กก็มี มันหอยเยอะ
ได้จริงเหรอ ไปปะ
ฮะ มันนั่งไม่ได้หนองหนองไอ มันนั่งไม่ได้ค่ะ ไปไปที่อื่นกัน ไปตรงนั้นกันเถอะทุกคน
นี่ตรงนั้นบ้าน
เราพามาเดินชมคร่าวๆ
บ้าน
บ้านไปมาแล้ว
ไม่บ้านอันนั้นบ้านสีขาว
เหมือนเดิมอ่ะ มันก็เหมือนเดิม
ที่นั่งปลาเอาป่ะ
ฮะ
นั่นน่ะ
ตรงไหน
นั่นน่ะ
โอ้เดี๋ยวคันตูด <laughs> มาดิ
เฮ้ยใครออกจากเอออันนี้ยังเอ้ยออกแล้วออกแล้ว
เปลี่ยนใจนะคะ มาตรงนี้แทนตรงที่เป็นขั้นบันไดนะคะ เฮ้ย ดอกทานตะวันหรือเปล่า ใช่ไหม เฮ้ย ตรงนี้ไง มีเบาะนั่งด้วย ดอกทานตะวัน
แย่งแม่ดีกว่า ขอโทษนะไปในความคงสั่ง
อ่ะ เด็กคนนี้ทำอะไรเนี่ย โอ้โห มีที่นอนเลยเหรอ ที่นอนสบายเลยเหรอ อื้อหือ เป็นไง โอ้โห มันสกปรกไหม
เดี๋ยว
<laughs> ลุกขึ้นเร็ว
มาทันตะวันก่อน
อ่ะ ลุกขึ้น ลุกขึ้น ไปนี่ ไปถ่ายตรงนู้นอ่ะ ดูดิ
ไม่มาทันตะวัน
โอ้โหดูตรงนู้นดิ
ดอกทันตะวันดีกว่า
ดูทางนี้ดิ สวยมากเลยเห็นไหม เขาจัดเป็นชั้นเลยอ่ะ ดูเขาจัดเป็นชั้นๆเลยยังมี มันมีไม่เยอะไง ไม่ค่อยเยอะ ดูดิ ทำเป็นชั้นเลย สวยงามมากครับ ไปดูกันว่าเป็นอย่างไร อ่ะ ดูจะมี ยู ไอ ขึ้นไปข้างบนแล้วครับ ระวังตกนะ โอ้โห อ่า เดี๋ยว เดินไปดูที่จุดชมวิวนะครับ อยู่มี ยู ไอ เดินขึ้นไปแล้ว มีทางให้ขึ้นจุดชมวิวด้วย อ่า เดินไปดูกันครับ เป็นยังไงจุดชมวิว สามร้อยหกสิบองศา เฮ้ย โอ้ เฮ้ย โอ้โห ชมวิวได้สามร้อยหกสิบองศาจริงๆ
Okay.
โอ้เลยครับ บรรยากาศภูเขา รอบด้าน
เราก็ถึงไร่มณีศรแล้วนะคะทุกคนดอกทานตะวันเยอะมากเป็นเหมือน
อ่าไปดูครับทุ่งทานตะวัน โอ้โหเป็นยังไง
ตรงนี้มันจะเป็นฝั่งที่เหี่ยวแล้วตรงนั้นเป็นฝั่งที่เหลือง
ไปดู ตอนนี้น่าจะบานกันเต็มที่แล้วนะเนี่ย บางจุดมันก็เริ่มเริ่ม นั่นแล้วเริ่มเหี่ยวแล้วใช่ไหม
ใช่
มันก็จะมีที่ยัง ยังบานอยู่ก็เยอะ เป็นทุ่งใหญ่เลย โอเคไปชมกันครับ โอ้ มีสัตว์ หืม
ตรงนู้นคนเยอะเข้าตรงนี้
ไหน เยอะยังไงเราไปตรงนี้เหรอ อ่าเข้าไปตรงนี้ก็ได้ โอเค โอ้โหทานตะวันหน้าใหญ่จังเลยอะ เดี๋ยวมีทานตะวันหน้าใหญ่กว่าหน้าเธออีก ทานตะวันดอกใหญ่กว่าหน้ายูมีอีกนะครับเนี่ย โอ้โหดูเด็กสองคนนี้ถ่ายรูปอะไรกันเนี่ยอยากจะดูผลงาน ยูไอจริงๆจะเป็นยังไงครับเนี่ย ถ่ายแล้วถ่ายทำไมไม่เห็นมีดอกทานตะวันเลยอะ <laughs> ถ่ายกันได้ยังไงเนี่ยดูดิ โห ดูครับ เป็นไงยูไอดอกทานตะวัน
อ่ะไปไปเข้าไป
ดูดู มามาใกล้ๆดอกนี้ดิไอ
ไหน
นี่นี่นี่ดอกนี้ดอกนี้ดูดิใครหน้าใหญ่กว่ากันดูดิยูมี โชว์ดิเทียบดิเทียบเอาหน้ามาเทียบดิ โอ้โหดูครับหน้ายูมีกับหน้าดอกทานตะวันครับอ่ายูไอไปเทียบได้เลย
เดี๋ยว ถ่ายให้ไหม
โหอ่าถ่ายให้ยูไอหน่อยครับโอ้โหดูหน้าโอ้โหไม่ต้องทำไม่ต้องทำแก้มป่องก็ก็ใหญ่ละ <laughs> นี่คุณแม่ของเรานะครับ ตอนนี้ก็ได้ไปหลายช็อตแล้วครับ <laughs>
ยูไอแม่ถ่ายให้
อันนี้ที่ไหนนะไร่มณีศรเขาใหญ่นะครับ ผู้ใหญ่คนละ ห้าสิบบาทห้าสิบไม่ใช่เหรอ
เออ
ห้าสิบบาทนะครับ อ่าเข้ามาถ่ายรูปกัน ช่วงนี้ช่วงก่อนปีใหม่นะครับวันที่ยี่สิบห้าธันวา
อุ๊ย
ก็ยังมี ทานตะวันให้ถ่ายรูปกันอยู่นะครับ น้องใหญ่แล้วนะครับอ่าถ่ายนะครับโอ้โหดูครับ อ่าถ่ายยังไง เป็นไงโอเคไหม
เหมือนเหมือนเหมือนฉี่เลยอ่ะ
ฝีมือ อะไร
เหมือนภาพอะไร
อืม นี่ครับ อ่า เราให้ชมทุ่งทานตะวันนะครับ โอ้ นี่ขนาดเป็นวันจันทร์นะครับเนี่ยยังคนเยอะอยู่เลย
เน้นดอก
โอ้ ทุ่งใหญ่มาก เดินไม่ไหวมั้งเนี่ย อะไรอีกอะ อ่าจะไป action ตรงไหนอีกอ้าวโอเคโอ้โหตรงนี้โอเคเลย สวยงามสวยงาม เฮ้ยพี่มีถ่ายให้ ยู ไอ ครับโอ้โหนายแบบ ยู ไอ โอ้โหทำท่าหล่อด้วย โอ้โห
เรียบเผลอก้มหน้าเผลอก้มหน้า
อืม
อามธรรมชาติ
รูปเป็นร้อย ใช้ได้ไหมเนี่ยรูปเป็นร้อยใช้ได้ไหมโอ้โห อ่ะคุณแม่ก็ถ่ายให้อีก ถ่ายซ้อนกันไปกันมา <laughs>
อืม ใช่ไหม ฉันไม่เน้นภาพ
เป็นไง
ฉันฉันเน้นความความตลก
สวยไหม เป็นไงยายทานตะวัน สวยไหม
มาตาฉันมั่งอะ
พ่อหนูอยากอันนี้
หืม
เอ๊ะ
อยากให้อาหาร
ฉันจะมาอยู่นี่ฉันมา
อาหารอะไร
อาหารแพะฉี่
ไว้
ไม่เหม็นฉี่แพะอ่ะ
ไม่มันไม่เหม็น
โอ้โหดูครับโอ้โหทำผมดีๆหน่อยครับคุณนาย
เสร็จแล้ว
เป็นไงยูมี ไปไหมนนยูมีดู ดูเขาเดินขึ้นไปนนยอด <laughs> บนเนินนนโอ้โห ไกลอะเดินไม่ไหวแล้วเนี่ย
ลง
มาฉันถ่ายรูปให้
มาไกลแล้ว
พอแล้วเหรอ
เออ
ฉันถ่ายรูปให้แม่บอกมาไกลพอแล้ว
พอแล้วเหรอ
อืม
อือหือ
อ่าถ่ายรอบๆดูเถอะ
นี่ ชู วิว วิวโดรน <laughs> ไม่มีโดรนไป วิวโดรน
เอาไป
อ่ะ
เอาตัวไหนดีมีเอาตัวนี้ใช่ไหมมันมา
ให้ ให้อาหารหมู <laughs> ดูดิ
นี่น้องคนนี้มากนี่กัดไม่ปล่อย
โอ้โหมันกินได้ไหมเนี่ย หืม
ฉันให้คนนี้ตัวเดียวนะยู
อ๋อยายให้ไง โอ้
เว้ย
อ่ะ
ใจ
กัดมือไหม <laughs> โอ้โหโอ้โห มาแล้วมาแล้ว กินได้ไหมเนี่ย
มีเอาให้ดิ
โอ้ หมดแล้ว
เอาให้มันหน่อย
หืมอ่ะ อืม
ตกใจหมด
<laughs> เจ้าหมูกินนม
ยา ตัวไหนตัวนี้อีแพะให้แล้วให้ตั้งสามอัน
อ้าวให้ดิ เร็วเร็วเร็วจะได้ไปแล้ว ดูดูดู หมดยัง
เรานะคะก็ได้เที่ยวเสร็จแล้วนะคะ ไปทั้งเอ่อ Secret Flower แล้วก็ ไร่อะไรนะ
ไล่
ไร่มณีศรนะคะทุกคน ทุ่งทานตะวันที่สวยมากๆเลยนะคะ ทุกคนรอรับชมในคลิปเลยนะคะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้ก็จบลงแล้วนะคะ ก็อย่าลืมกด
ไลค์กดแชร์กด subscribe
ให้ด้วยนะคะ
บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ ระหว่างที่มีดาวดวงหนึ่งโคจรในอวกาศ จากวันนั้นฉันก็มองโลกไม่เป็นนะ สิ่งที่สวยงามในชีวิตที่ดวงใจ คงไม่เหลือคุณค่าอีกแล้ว ก็มาแทนด้วยดวงตาคู่นั้นของเธอ อยู่อยู่อยู่ แต่ที่ฉันจากนี้มีไว้เพื่อนับวัน นาฬิกามีไว้เฝ้าคอยนับนาที ของชีวิตฉันนับต่อจากนี้ ที่จะมีไว้เพื่อเธอเท่านั้น ขออยู่ในชีวิตที่เหลือของเธอได้ไหม อยากลืมตาเราได้พบเธอ วันสุดท้ายแค่วันกันที่ได้นอนดูดาวแค่เธออีกไม่นานแล้วก็จะทำให้เธอสู่ตาครับ อยู่กับฉันไม่นานๆนะเธอ